สวัสดีค่ะ นี่อาจารย์สุกัญญานะคะ สวัสดีค่ะ นี่อาจารย์สุกัญญานะคะ วันนี้อาจารย์จะมารีวิวหนังสือเล่มใหม่ ชื่อว่าการบริหารวิชาการที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคพลิกผัน โดยหนังสือเล่มนี้จะแบ่งออกเป็น 3 ตอน ได้แก่ตอนที่ 1 ลักษณะของโลกยุคพลิกผัน ตอนที่ 2 มโนทัศน์ของการบริหารวิชาการ และตอนที่ 3 การบริหารวิชาการที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคพลิกผัน ตอนที่ 3 การบริหารวิชาการที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคพลิกผัน ในการจะพลิกโฉมการจัดการศึกษาที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคพลิกผันได้นั้น ควรให้ความสำคัญกับคุณภาพผู้เรียน หรือผลลัพธ์การเรียนรู้ที่พึงประสงค์ เพื่อนำไปสู่การออกแบบหลักสูตรที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคพลิกผัน โดยเริ่มจากการกำหนดปรัชญาการศึกษาที่สอดคล้องกับแนวคิดดังกล่าว คือปฏิรูปนิยมที่มุ่งใช้การศึกษาเพื่อการสร้างสังคมใหม่ที่เหมาะสมยิ่งขึ้น จากนั้นจึงนำไปกำหนดเป็นวิสัยทัศน์ของหลักสูตรสถานศึกษา โดยต้องกำหนดผลลัพธ์การเรียนรู้ที่พึงประสงค์ที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคพลิกผัน ที่ประกอบด้วยผลลัพธ์การเรียนรู้หลักและผลลัพธ์การเรียนรู้เฉพาะ ผลลัพธ์การเรียนรู้หลัก 5 ข้อ ได้แก่ 1. พลเมืองโลกที่มีคุณภาพและความรับผิดชอบ 2. ผู้เชี่ยวชาญการเรียนรู้ตลอดชีวิต 3. ผู้มีสุขภาวะกายและใจที่ดี 4. ผู้ออกแบบชีวิตที่มีคุณค่า 5. ผู้นำการเปลี่ยนแปลงที่สร้างอนาคต ผลลัพธ์การเรียนรู้เฉพาะ 5 ด้าน ได้แก่ ผลลัพธ์การเรียนรู้เฉพาะด้านสังคม ผลลัพธ์การเรียนรู้เฉพาะด้านเทคโนโลยี ผลลัพธ์การเรียนรู้เฉพาะด้านเศรษฐกิจ ผลลัพธ์การเรียนรู้เฉพาะด้านสิ่งแวดล้อม ผลลัพธ์การเรียนรู้เฉพาะด้านการเมือง สำหรับการนำหลักสูตรไปสู่การปฏิบัติ หรือการจัดการเรียนรู้ที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคพลิกผัน ประกอบด้วยรูปแบบการเรียนรู้และทรัพยากรการเรียนรู้ รูปแบบการเรียนรู้มี 6 รูปแบบการเรียนรู้ คือ 1. การเรียนรู้อย่างมีความหมายและคุณค่า 2. การเรียนรู้ที่เสริมสร้างศักยภาพเฉพาะบุคคล 3. การริเริ่มการเรียนรู้ด้วยตนเอง 4. การเรียนรู้สร้างสรรค์นวัตกรรม 5. การนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง 6. การเรียนรู้ที่สร้างรายได้ระหว่างเรียน ทรัพยากรการเรียนรู้ 11 ประเภท ได้แก่ 1. ระบบการสนับสนุนความเป็นเลิศของผู้เรียน 2. แหล่งเรียนรู้ชีวิตจริง 3. แหล่งเรียนรู้เฉพาะบุคคล 4. แหล่งเรียนรู้ออนไลน์ 5. แหล่งเรียนรู้ในการทำงาน 6. แหล่งเรียนรู้ร่วม 7. แหล่งเรียนรู้สังคมประกิจ 8. แหล่งเรียนรู้นักประดิษฐ์หรือนวัตกร 9. แหล่งเรียนรู้จำลอง 10. แหล่งเรียนรู้เชิงจินตนาการ 11. แหล่งเรียนรู้ยืดหยุ่น และสุดท้าย การประเมินผล การประเมินผลการเรียนรู้ที่ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคพลิกผัน ประกอบด้วย 7 วิธี ได้แก่ 1. การประเมินเพื่อพัฒนา 2. การประเมินการนำไปใช้ในชีวิตจริง 3. การประเมินด้วยการให้ข้อมูลย้อนกลับอย่างสร้างสรรค์ 4. การประเมินตนเอง 5. การประเมินแบบร่วมมือ 6. การประเมินผลงาน และ 7. การประเมินโดยผู้เชี่ยวชาญ นอกจากแนวคิดทฤษฎีทางการบริหารวิชาการแล้ว หนังสือเล่มนี้ยังได้นำเสนอแนวปฏิบัติที่ผู้บริหารสถานศึกษาและผู้ที่สนใจสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ โดยศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ในหนังสือค่ะ สำหรับผู้บริหารสถานศึกษาและผู้ที่สนใจ สามารถติดตามสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษาทาง YouTube Channel Sukanya iSchool ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ